ใช่ใช่เนี่ยครับบ้านบังเลิศ
อยู่หรือเปล่าไม่รู้นี่
ก็ต้องเข้าไปเรียกแกดูก่อน
นี่เห็นแล้ว ครับบังครับบังเลิศครับสวัสดี
โอ้บังสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับโอ้
อยู่พอดีเลย เดี๋ยวขออนุญาตนั่งหน่อยนะครับครับผม
อ๋อเชื่อเลยครับเชื่อเลยครับตามสบายเลย
โทรมานั้นก่อนครับผม ครับวันนี้นะครับโกเปียกนะครับได้ พามาพบลูกค้านะครับได้ทราบข่าวว่าบังเลิศ ซื้อปุ๋ยของบริษัทปุ๋ยพัฒนกิจจำกัดภายใต้ยี่ห้อตราเพชรแล้วก็ตราวัวชนใส่ปาล์มและยางที่ร้านโกเปียกหรือร้านจรัสสินด้วย
วัวชน ครับ
นะครับมาถึงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับว่า
ได้เลย
บังเลิศเนี่ย ใช้ปุ๋ยที่ร้านโกเปียกมากี่ปีแล้วครับประมาณ
ประมาณ2 ปีอะ
2 ปีแล้ว2 ปีนี้ใช้ในสวนอะไรบ้างครับ
สวนยางกับสวนปาล์ม
สวนยางกับสวนปาล์ม ตามที่ไปซื้อที่ร้านจรัสสินมาเนาะวันนี้โกเปียกก็พามาถือว่าเป็น key man ของบริษัทปุ๋ยพัฒนกิจจำกัดเปิดใจใช้เลย
ใช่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 
แล้วใช้ในสวนยางเนี่ยใช้สูตร 15 5 22 ในยางกรีดเห็นโกเปียกว่าใช่ไหมครับเป็นยังไงครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับครับ ใช่แล้วรู้สึกว่าน้ำยางก็โยดี เปอร์เซ็นต์ก็ดีเลย
ครับแล้วก็เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแบรนด์อื่นคือใครหรืออะไรเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเนี่ยไงไอ้กับ ปุ๋ยที่ตัวอื่นที่เคยใช้มารู้สึกว่าผมมาใช้ของหัวชนรู้สึกว่าประทับใจวะ
บัวชนกับตาเพชร
ครับ
แล้วก็ในสวนปาล์มนะครับ
ส่วนปาล์มก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันสวนปาล์มนี่
แต่ส่วนปาล์มก็จะใช้
ใช้
เออ
ตาวัวชนอย่างเดียว
บัวชน
วัวชนอย่างเดียว
บัวชนสูตร
ใช่ใช่ สูตร
14 40
มี14 40แล้วก
14 40แล้วก็
็ แม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยด้วย
เพราะว่าบางเขามีความสามารถในการผสมปุ๋ยใช้เอง
อ๋อผสมปุ๋ยใช้เองด้วยแต่ตอนหลังเนี่ยผมเห็นว่ามาใช้
อ่าใช่ครับ สูตร
สูตร
ปุ๋ยสูตร 14 40
14 40แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ไอ้สูตร10 4 10 นี่มันเพิ่งจ่ายนี่
4 40 ครับ ครับเพิ่งใช้
เพิ่งจ่ายก็ยังโต
แต่
ให้
ไม่ได้
ให้ไม่ได้
ครับยังตอบไม่ได้แต่ที่ใช้ตาบัวชนนี่แม่ปุ๋ยนี่ใช้มาแล้ว
ครับ ครับไอ้นู้น
แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีครับ
ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าอ๋อแล้วแปลงยางและสวนยางกับสวนปาล์มอยู่ทางไหนครับนี่
นี่ส่วนยางอยู่ที่บ้านเลยครับ
สวนยางติดบ้านนะครับแล้วสวนปาล์มนะครับ
ส่วนปาล์มอยู่โรงพยาบาล
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวพาทีมงานไปชมสวนปาล์มหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เออ ได้ครับ
ไปกันเลยมากก็ไปกันเลยดีกว่านะครับเนาะไปครับบางเลิศครับเชิญเดี๋ยวพาผมไปหน่อยนะครับ
โอเค ครับผมได้เราไปคุยไป ครับ
ไป นี่ก็นี่คือ สวนยาง
ครับ
นะครับของบางเลิศ
ครับ
นะครับโอ้โหต้นสมบูรณ์ดีจังเลยนะครับ สวนยางนี่ก็คือกี่ปีแล้วครับ ตัวนี้
ยางอายุประมาณเกือบ20 ปีแล้ว
อ๋อเกือบ20 ปีก็ใช้ปุ๋ยตราเพชร
ครับ
นะครับใช้ใน ยางกรีดด้วย
ยังสิ
15 5 22 ซื้อที่ร้านจรัสสิน
ครับ ครับ
นี่คือสวนยางของบางเลิศนะครับกี่ไร่ครับทั้งหมดนี้
ตัวนี้ประมาณ20 ไร่
โอ้20 ไร่นะครับ
อืม
นะครับเราก็พามาพบนะครับสวนยางนะครับของบางเลิศเดี๋ยวต้องไปสวนปาล์มอีกสวนหนึ่งเดี๋ยวพาไปหน่อยนะครับสวนปาล์มนะครับไปสวนปาล์มกันครับไปเลยกันนะครับ
เดี๋ยวต้องพา ไป ครับผม
ครับวันนี้นะครับก็บางเลิศก็ได้พานะครับทีมงานนะครับของบริษัทปุ๋ยพัฒนกิจจำกัดนะครับแล้วก็ เจ้าของร้านนะครับโกเปียกนะครับเข้ามาชมแปลง
เจ้าของร้าน ครับ ของทีมแมนของเรา
สวนปาล์ม นะครับที่ใช้ปุ๋ยตราวัวชนนะครับแม่ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยสูตร
วัวชน ปุ๋ยสูตร
10 4 40ครับอ๋อนี่คือส่วนนี้กี่ไร่ครับทั้งหมดครับ
4 40
อ๋อส่วนนี้ประมาณ7 ไร่
7 ไร่นะครับอายุปาล์มกี่ปีครับตอนนี้ที่เห็นนะครับ
อยู่ปั๊มตอนนี้ก็อยู่ประมาณ7 ปี
7 ปีมีท่านผู้ชมนะครับผู้ติดตามอยากทราบว่าระยะห่างของการปลูกเนี่ย มีระยะห่างเท่าไหร่ครับ
แปลงนี้ก็คือ9 คูณ 9
9 คูณ 9อ๋อระยะห่างใช่ไหมครับอ๋อระยะห่างครับ 9 คูณ
ครับ ถ้าว่าแปลงเล็กนู้น9
9
คูณ 10
อ๋อแปลงเล็กนี่9 คูณ 10 สองแปลงติดอยู่
แปลงเล็ก มันมีสองแปลงติดอยู่ ครับ มันมีสองแปลงติดอยู่
ครับแล้วก็ในส่วนในการใช้ปุ๋ยที่ร้านจรัสศิลป์
ครับ
นะครับใช้ปุ๋ยตราวัวชนเนี่ย
ครับ
นะครับที่ใส่ไปปุ๋ยบางทีแล้วก็ซื้อแม่ปุ๋ยมามิกเอง
ครับ
แล้วตอนหลังนี้ได้ทราบข่าวว่าใช้ปุ๋ยสูตร 14 40และระยะการตัดนะครับผลผลิตนี่กี่วันตัดทีครับ
ปุ๋ยสูตร ใช่
15 วันครับ
15 วันตัดทีนะครับนี่แสดงว่าตัดไปแล้ว
เพิ่งตัดสดๆเลย
ตัดไปแล้ว
นี่ตัดต้นยาว
ตัดตอนยาว
ครับ แม่วันนี้นะครับเราได้พามาชมสวนนะครับของถือว่าเป็นผู้ที่ เปิดใจใช้
เปิดใจใช้ครับเปิดใจใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยของบริษัทปุ๋ยพัฒนกิจจำกัดภายใต้ยี่ห้อตราวัวชนสวนยางก็ตาเพชรนะแล้วก็จะฝากพี่น้องชาวสวนยางยังไงครับกับปุ๋ยตราวัวชนใช้แล้ว
วัวชน
เอา
การันตีให้หน่อยครับ
เอาใจแล้วรู้สึกว่า ดีมากครับผมประทับใจใจแล้วคือเรื่องไงใจมันพอเริ่มใจกระจายมาตลอดเลยครับ
ครับแล้วปุ๋ยตราวัวชนเนี่ยที่อำเภอหาดสำราญ
ก็มี
นะจังหวัดตรังนี่ซื้อได้ที่ร้าน
จรัสสิน
จรัสศิลป์
กับ
ร้านโกเปียก
กับ
ครับ
นะครับ <laughs> ร้านโกเปียกนี่คือเจ้าของร้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดตรังแล้วครับและโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอหาดสำราญนะครับอย่าลืมนะครับจะใช้ปุ๋ยให้ได้ผลผลิตมากๆอย่าง
ครับ มันมีต่อเนื่องมันต่อเนื่องเลยนะ
บัง แล้วมีต่อเนื่องมีให้ทลายต่อเนื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
กับ
ครับผมโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการของเราและคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับทุกคนทุกท่านนะครับทีมงานของฝ่ายขายและฝ่ายส่งเสริมการขายของบริษัทปุ๋ยพัฒนกิจจำกัดเราจะไปพื้นที่ใดไปพบกับตัวแทนจำหน่ายที่ไหนและเกษตรกรท่านใดที่เปิดใจใช้นะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลาท่านผู้ติดตามและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีเดี๋ยวลาพร้อมกันเลยครับแล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ
เยี่ยม